สวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอบคุณนะครับที่คลิกเข้ามาดูนะครับเรื่องของสะพานบุญทุนการศึกษานะครับ ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับที่ตัวอาจารย์เองนะครับมีความตั้งใจว่าอยากมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ ชั้นประถมนะครับมัธยมหรือว่าเด็กที่เรียนอยู่ในระดับปวชนะครับที่มีความสนใจนะครับแล้วคิดว่าตัวเองอยากที่จะขอได้รับทุนนะครับหรือว่าคุณครูเห็นว่ามีนักเรียนคนไหนที่เราดูแลอยู่เขาอยากจะได้รับการสนับสนุนตรงนี้นะครับอาจารย์ยินดีนะครับที่จะมอบให้เด็กๆนักเรียนทุกๆคนนะครับที่อาจจะมาจากหลายๆจังหวัดนะครับในหลายๆอำเภออาจารย์ยินดีหมดนะครับท่านสามารถที่จะส่งข้อมูลของท่านนะครับเข้ามาได้นะครับผ่านทางตัว Google Form ที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นการกรอกข้อมูลโดยคุณครูประจำชั้นนะครับหรือว่าคุณครูที่ปรึกษาของเราก็ได้นะครับนะให้คุณครูเป็นคนกรอกข้อมูลของตัวเราเข้ามานะครับนะแล้วก็อาจารย์ก็จะพิจารณามอบทุนการศึกษานี้ให้กับเด็กนักเรียนนะครับที่ได้รับการพิจารณา ยี่สิบ ทุนทั่วประเทศนะครับวันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปถ้าหากว่าอาจารย์มีทุนทรัพย์อีกนะครับหรือได้รับการสนับสนุนจาก ผู้มีจิตศรัทธานะครับอาจารย์ก็จะ ระดมทุนแล้วก็ช่วยเหลือเด็กนักเรียนใน ชื่อรายชื่อที่เหลือต่อๆไปนะครับวันนี้อาจารย์ขอมอบให้กับ เด็กนักเรียนของเรานะครับเยาวชนของเรา ยี่สิบ ทุนนะครับโดยเป็นทุนของอาจารย์เองนะครับ ทุนนี้อาจารย์ก็ได้มาจากการที่อาจารย์ไปสอนหนังสือนะครับแล้วก็ไปเป็นวิทยากร ในหลายๆที่นะครับก็คิดว่าอยากที่จะตอบแทนนะครับตอบแทน สังคมให้กับ ลูกหลานของเรานะครับให้เขามีกำลังใจแล้วก็เติบโตมาที่จะเป็นคนดีเป็นเยาวชนคนดีคนเก่งในอนาคตของเรานะครับ ทุนการศึกษาที่จะมอบให้นี้นะครับไม่มีข้อกำหนดอะไรมากมายนะครับก็คือเรานะครับขอให้เด็กนักเรียนคนนั้นนะครับเรียนอยู่ในระดับประถมศึกษาตอนต้นหรือตอนปลายก็ได้นะครับเรียนอยู่ในมัธยมต้นหรือมัธยมปลายก็ได้นะครับหรือจะเรียนสายอาชีพเป็นระดับของปวช ก็อาจารย์ก็ยินดีให้นะครับก็คือไม่เกินม หก นั่นเองนะครับทุนการศึกษานี้ให้กับเด็กทุกคนนะครับที่มีจะมองว่าขอเป็นมีพฤติกรรมดีนะ ส่วนเราจะเรียนเก่งหรือไม่เรียนเก่งเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับนะขอให้คุณครู ที่กรอกข้อมูลที่เข้ามาในฟอร์มที่อยู่ใน Google ด้านล่างนี้เป็นคนพิจารณานะครับแล้วก็ให้ข้อมูลอาจารย์เข้ามานะครับแนบรูปถ่ายเข้ามานะแล้วอาจารย์ก็จะค่อยๆพิจารณาทุนไปนะครับเป็นทุนให้ฟรีนะครับทุนหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับนะมียี่สิบทุนด้วยกันนะครับฝากคุณครูช่วยกรองข้อมูลให้กับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพิจารณาแล้วก็จะประกาศทุนคาดว่าประมาณต้นเดือน มิถุนายนนะครับ อาจารย์ก็จะพิจารณานะครับ ผ่านทางช่องเอ่อ YouTube IT around U นะครับ เพื่อไม่ให้คุณครูและผู้ปกครองและก็นักเรียนพลาดข่าวสารการประกาศทุนนะครับ ขอให้กด Subscribe ไว้นะครับนะ เผื่อมีข้อมูลใดๆอาจารย์ก็จะได้แจ้งเตือน เราก็จะได้ทราบข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนครั้งนี้ การประกาศผลหรือว่าทุนครั้งใหม่นะครับ ทุกคนยังมีสิทธินะ อาจารย์จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อเยาวชนของเรานะครับ เอ่อแล้วก็การสมัครก็ให้คุณครูนะครับที่ปรึกษาหรือว่าคุณครูประจำชั้นเนี่ยนะครับกรอกรายละเอียดของการขอทุนที่อยู่ด้านล่างในใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับนะกรอกเข้ามาได้เลยนะครับ โรงเรียนของเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าคุณครูเห็นว่าเด็กนักเรียนคนนี้มีความประพฤติดี แล้วอยากจะสนับสนุนเขาส่งข้อมูลของเขาเข้ามาใน Google Form ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นสะพานบุญในการที่จะสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เราพลาดข่าวสารนะครับ อาจารย์ฝากกด Subscribe ของช่องไว้ด้วยนะครับ ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับได้รับทุนนะ อาจารย์จะพิจารณาให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ